เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ
สัญญาอนุญาต Creative Commons Creative Commons หรือ CC เป็นสัญลักษณ์ในการเผยแพร่ผลงาน ทั้งภาพ เสียง ข้อมูล งานศิลปะ หรือสารสนเทศต่างๆ ที่ง่ายต่อการถูกละเมิดลิขสิทธิ์ เป็นสัญญาหรือข้อตกลงที่ครอบคลุมสื่อ หรือข้อมูลที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตโดยมีเงื่อนไขดังนี้ Attribution BY หมายถึง อ้างอิงแหล่งที่มาของผลงาน Non-Commercial NC หมายถึง ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้าหรือแสวงหาผลกำไร สัญลักษณ์ No Derivative ND หมายถึง ห้ามดัดแปลงแก้ไข สัญลักษณ์ Share Alike SA หมายถึง ให้อนุญาตแบบเดียวกัน โดยต้องใช้สิทธิ์แบบ Creative Commons เหมือนกันกับผลงานของผู้ดัดแปลง แก้ไข ตัวอย่างการใช้สัญญาอนุญาต Creative Commons ของเว็บไซต์จากหน่วยงานต่างๆ เช่น ตัวอย่างเว็บไซต์ที่ 1 สัญญา Creative Commons ที่ใช้ BY NC SA หมายถึง นำผลงานไปใช้ได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาของผลงาน ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า สามารถดัดแปลงแก้ไขผลงานได้ ต้องเผยแพร่ผลงานที่ดัดแปลงโดยใช้สัญญาอนุญาตเดียวกัน ตัวอย่างเว็บไซต์ที่ 2 สัญญา Creative Commons ที่ใช้ BY NC ND หมายถึง นำผลงานไปใช้ได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาของผลงาน ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า ไม่สามารถดัดแปลงแก้ไขผลงานได้ ตัวอย่างเว็บไซต์ที่ 3 สัญญา Creative Commons ที่ใช้ BY NC SA หมายถึง นำผลงานไปใช้ได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาของผลงาน ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า สามารถดัดแปลงแก้ไขผลงานได้ ต้องเผยแพร่ผลงานที่ดัดแปลงโดยใช้สัญญาอนุญาตเดียวกัน ตัวอย่างเว็บไซต์ที่ 4 สัญญา Creative Commons ที่ใช้ BY NC ND หมายถึง นำผลงานไปใช้ได้ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาของผลงาน ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า ไม่สามารถดัดแปลงแก้ไขผลงานได้